ทางกรมควบคุมโรคก็เตือนประชาชนค่ะเลี่ยงการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ไม่ปรุงสุกไม่ชำแหละหรือสัมผัสสัตว์ที่ตายนะคะโดยที่ไม่ทราบสาเหตุหลังจากที่ได้รับการยืนยันผู้เสียชีวิตโรคแอนแทรกหนึ่งคนย้ำบอกว่าโรคแอนแทรกเนี่ยแหละค่ะไม่ติดต่อคนสู่คนนะการติดเชื้อในคนส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการสัมผัสโดยตรงกับสัตว์ที่มีการติดเชื้อค่ะ ก็เตือนกันเลยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนต้องหลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการปรุงสุกและการชำแหละหรือว่าสัมผัสสัตว์ที่ตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะโดยเฉพาะค่ะโคกระบือแพะแกะหากไปพบสัตว์ดังกล่าวแสดงอาการป่วยหรือว่าตายผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยทันทีค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคแอนแทรกพร้อมเน้นย้ำประชาชนอย่าตื่นตระหนกเนื่องจากว่ากรณีดังกล่าวอยู่ในการควบคุมป้องกันแล้วก็สอบสวนโรคโดยเจ้าหน้าที่ด้านระบาดวิทยาค่ะ
มาดูไทม์ไลน์กันหน่อยคุณผู้ชมครับไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตด้วยโรคแอนแทรกซ์ในจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้ป่วยเพศชายอายุ ห้าสิบสาม ปีโรคประจำตัวเนี่ยเป็นโรคเบาหวานอาชีพก็คือรับจ้างก่อสร้าง วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับเริ่มมีตุ่มแผลขึ้นที่บริเวณมือข้างขวา ยี่สิบเจ็ด เมษายนเขารับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการแผลที่มือเนี่ยเริ่มมีสีดำชัดเจนขึ้นต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ข้างขวาโตมีอาการหน้ามืดแล้วก็ชักเกร็งจนวันที่ สามสิบ เมษายนเสียชีวิตครับและขณะเข้ารับการรักษานั้นแพทย์สงสัยโรคแอนแทรกซ์เลยได้เก็บตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และสถาบันบำราศนราดูรพบเชื้อนะครับจากการสอบสวนโรคเบื้องต้นก็คาดว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมาจากการชำแหละโคในงานบุญผ้าป่าและก็มีการนำเนื้อโคที่ชำแหละไปแจกจ่ายให้มีการรับประทานกันภายในหมู่บ้านและทีมปศุสัตว์เองก็ได้ลงพื้นที่สอบสวนโรคเบื้องต้นแล้วพบผู้สัมผัสจำนวนครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนโดยแบ่งเป็นผู้ชำแหละโคอันเนี้ยสัมผัสกับโคเต็มๆเลยเนี่ยยี่สิบแปด
ค่ะ
คนและก็ผู้ที่บริโภคเนื้อดิบ สองร้อยสิบเก้า คนนะครับตอนนี้ก็ได้ให้ยาในกลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูงและระหว่างนี้ก็อยู่ดำเนินของการดำเนินมาตรการป้องกันโรคในการควบคุมโรคในพื้นที่ครับ
ค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโรคแอนแทรกซ์ค่ะเป็นโรคติดต่อร้ายแรงจากสัตว์สู่คนนะคะที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียซึ่งสเปอร์ของเชื้อเนี่ยจะมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็สามารถที่จะก่อให้เกิดโรคได้แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีก็ตามแหล่งโรคหลักๆเลยของเชื้อก็คือสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะอย่างเช่นโคกระบือแพะและแกะซึ่งก็สามารถที่จะแพร่เชื้อสู่คนได้โดยตรงค่ะการติดเชื้อในคนส่วนใหญ่เกิดจากการสัมผัสโดยตรงกับสัตว์ที่ติดเชื้ออย่างเช่นการชำแหละเนื้อสัตว์การบริโภคเนื้อสัตว์ดิบหรือว่าปรุงไม่สุกหรือการสัมผัสกับหนังสัตว์หรือขนสัตว์ที่มีเชื้อ ซึ่งหลังจากที่ได้รับเชื้อเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงห้า วัน ผู้ป่วยก็จะมีอาการไข้ คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้องรุนแรง มีแผลค่ะ ก็คือคล้ายๆกับถูกบุหรี่จี้อะค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะของหายใจขัด หายใจลำบากนะคะ หากมีอาการรุนแรงก็จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างที่เพจ Dharma Addict เนี่ยได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ไปพบผู้ติดเชื้อเหมือนกัน แต่คุณหมอเอะใจ เอ๊ะว่าจะเป็นโรคแอนแทรกหรือเปล่า
อืม
ก็เลยส่งเชื้อเนี่ยไปตรวจ และปรากฏว่าคือต้องบอกว่าโรคนี้รักษาหายนะคะ อย่าเพิ่งกังวลแต่อย่างใด หรือว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกแต่อย่างใด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสโคกระบือแพะแกะนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญทีเดียวนะคะ แล้วก็เลือกบริโภคเนื้อสัตว์ที่ได้รับการรับรองอาหารปลอดภัยค่ะ หากไปพบสัตว์ป่วยตายผิดปกติต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในทันที และหากมีอาการผิดปกติรีบพบคุณหมอเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนค่ะ กรมควบคุมโรคที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สองสอง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโรคแอนแทรกซ์เนี่ยไม่ใช่เป็นโรคที่ติดต่อคนสู่คนนะ
ครับ อืม
มาจากสัตว์แล้วก็สู่คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้นะคะ ถ้าจะรับประทานเนื้อดิบอะไรต่างๆ ควรหลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนนะคะ รับประทานแต่หรือว่ากินแต่เนื้อที่ปรุงสุกเท่านั้นนะคะ
ครับ ส่วนพื้นที่ที่มีการจำกัดตอนนี้ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ก็อยู่ที่ดอนตาล
ค่ะ
ที่มุกดาหารนะครับในการควบคุมโรค ก็อย่างที่บอกไปว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงในส่วนของการรับประทานเนื้อสัตว์ดิบนะให้กินสุกไว้ก่อนในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ